ขอเสียงตบมือให้พี่แสงนากาด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมทีมของแสงนากาทุกท่านนะครับวันนี้โอ้โหมันเป็นเกมที่สนุกสนานนะครับอ่ามันก็ต้องชิงนะครับถึงถึงกับขั้นมีจุดโทษนะครับโอ้ขอบคุณพี่แสงนากาและขอบคุณท่านรองด้วยนะครับที่มาเป็นเกียรติมอบรางวัลให้กับทีมแสงนากาครับขอขอบคุณนะครับทีมแสงนากามาถึงรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ได้แก่ทีมแสงอินขอเสียงปรบมือหน่อยนะครับโอ้โหชนะจุดโทษ
ไปหมดเลยครับไปหมดเลยครับไปหมดเลยสายติน
หวาดเสียวลูกนี้
อันนี้ได้มาข้างหน้าเลยครับนั่งเลยนั่งเลยข้างหน้านั่งเลยครับนั่งเลย
มันจริงๆนะครับ เป็นฟุตบอลที่ มันได้ครับวันนี้ โอ้
นั่งเลยครับนั่งเลยนั่งเลยนั่งเลย
ถึงจุดสุดท้ายจริงๆนะครับ ชนะกันแบบว่าจุดโทษนะครับโอ้นี่ทีมอันดับหนึ่งของวันนี้ประชาชนนะครับทีมแสงอินแสงอิน เฮ้ รับถ้วยครับโอ้โห ครับผมแล้วก็อ่า เก็บภาพบรรยากาศดีๆไว้นะครับมิตรภาพดีๆ คราวนี้มาถึงสุดยอด สุดยอดทีม สำหรับ ทีม เชิญเสี่ยอาร์ตครับเสี่ยอาร์ตเสี่ยอาร์ตเสี่ยอาร์ตมามอบถ้วย รองชนะเลิศ อันดับสอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับได้แก่ทีม บาวี สุดยอดทีมในวันนี้นะครับโอ้คะแนนนี่สูสีกับน้ำโมจริงนะครับเออผมก็อยู่ด้วยนะครับผมขอถ่ายช่างภาพด้วยครับ
นะนะ ใช่ไงคนละทีมก่อนนะ
กล้องครับดูกล้องครับหนึ่งสองสาม
ขอเฮรูปหนึ่งนะครับขอเฮรูปหนึ่งหนึ่งสอง ค้างไว้ค้างไว้ โอ้ วันนี้นี่เฉือนกันแค่แต้มเดียวนะครับ แต้มเดียวจริงๆนะครับโอ้โหสุดยอดทีมนะครับพี่บ่าวีคราวนี้มาถึงรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่ง ขอเชิญพี่บ่าวีอย่าเพิ่งไปไหนมามอบรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งก่อน สำหรับทีมที่ได้รับรางวัล วี ไอ พี ชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับแต้มทั้งหมดสิบแต้ม ได้แก่ทีม นะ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 โม สุดยอดนะครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับโอ้ โห หลังจากกลับกันมารวมตัวกันเลยรอบ โอ้มันจริงๆครับโอ้ดูดีครับ การที่เรามาทำบุญในครั้งนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งดีๆนะครับเราได้มอบมอบรอยยิ้มมิตรภาพและทุกอย่างในวันนี้นะครับโอ้โหสุดยอดจริงๆขอขอบคุณทุกท่านทุกทีม สุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดจริงๆวันนี้
ขออนุญาตขออนุญาตถ่ายรูปรวมหน่อยครับ
โอ้โห ขอขอบคุณขอบคุณ ครับผมอ่ามอบถ้า สำหรับเงินเงินทำบุญนะครับ เราจะไปมอบที่ป้ายนะครับอ่าแล้วก็จะได้ถ่ายรูปไว้นะครับ อ่า โอเคนะครับ
หนึ่งสองสามไปแล้วครับ เอาแล้วหลายเวอร์ชันเลย
สุดยอดนะครับวันนี้ได้ทั้งบุญได้ทั้งความสุขนะครับโอ้มันเป็นทีม แล้วโว้ยเรามา อ่าถ่ายรูปนะครับ โอเคครับโอ้โหสนุกสนานทุกงานรับบุญโอเคส่วนเงินทำบุญนะครับอ่าอาร์ตอาร์ตอาร์ตมารับเงินทำบุญหน่อยดิ
ครับก็สุดท้ายนี้นะครับ แต่ละทีมก็รับถ้วยรางวัลกันไปนะครับ ผมตามความสามารถเนาะ
ไอทีมนั้นโอนเงิน
ทุกอย่างก็เป็นมิตรภาพเหมือนเดิมนะครับ
โจ
ใครที่ได้ถ้วยหรือไม่ได้ถ้วยก็เป็นมิตรภาพในการทำบุญครั้งนี้นะครับ
โจ โจโจโจ โจ
รายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ก็จะเดินสายครับ
รับเงินทำบุญหน่อยครับพี่
ถ่ายทำทั่วประเทศนะครับ
เชิญครับ
แล้วแต่ท่านใดจะเชิญนะฮะ
น้องจูนะครับทีมพี่บ่าวก็จะร่วมทำบุญนะครับ
เชิญก่อนได้ก่อนนะครับเชิญทีหลังได้ทีหลังนะฮะ
อ่ากับการทำบุญครั้งนี้นะครับ
ครับผม ก็เบกกี้ของสี่นะครับผมก็
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับนี่ครับอ่า
ครับขอบคุณนะฮะขอบคุณ
นี่ครับเงินทำบุญให้ทางน้อง
ทุกท่านนะที่กดติดตามช่องเบกกี้คลองสี่นะครับผม
น้องจูแล้วก็พี่นัทได้เลยครับผม
อ่า โอกาสหน้าเทปหน้านะครับ รายการฟุตบอลตะลอนทัวร์ครับเบกกี้ของสี่จะไปที่ไหนนั้นนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม
โอ้โหนี่ทีมพี่บ่าววีร่วมทำบุญนะครับ
วันนี้สนามแอร์พอร์ตสเตเดียมแห่งนี้นะฮะก็ขอบคุณนะฮะสปอนเซอร์หลักนะครับผม
ได้ พี่บ่าวครับเดี๋ยว
ชุดกีฬามาทาดอร์นะครับใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์เท่แบบมีสไตล์
นะครับเดี๋ยวถ่ายรูป ถ่ายรูปเข้าอัฒจันทร์นะพี่
ครับผมแล้วก็เจ้าของสนามนะฮะแอร์พอร์ตสเตเดียมครับเสี่ยอาร์ตนโมนะครับทีมนโม เอฟ ซี แล้วก็ กระติกน้ำอาเซียนอีกลูนะครับผม เก็บความเย็นได้ยาวนานนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาโดยบริษัท บริษัทเกรทโปรดักต์นะครับ หลอดไฟ แอล อี ดี บี วัน สว่างนานไม่กลัวดับนะครับ กาแฟอินเตอร์คอฟฟี่
ขอขอบคุณทีมพี่บ่าวีนะครับที่ร่วมทำบุญในวันนี้นะครับขอให้บุญกุศลครั้งนี้จงกลับไปสู่ทุกท่าน
จากผู้การ ภูริพัฒน์กุหลาบซ้อนนะครับ แล้วก็ เฮลทีพัฒน์นะครับผงซักฟอกชีวภาพ
สาธุสาธุสาธุนะครับอนุโมทนามินะครับผม
นะฮะ ก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับรายการฟุตบอลตะลอนทัวร์นะครับผม
ขอบคุณมากนะครับโอ้โหวันนี้
อ่า ท่านต่อไปที่จะมาร่วมก็จะเป็น
นะครับใครอยากถ่ายรูปกับ
เครื่องกรองน้ำนะครับผม
ซุปเปอร์สตาร์แดนใต้นะครับพี่บ่าวีก็เชิญนะฮะ
ส่วนจะยี่ห้ออะไรงั้นเดี๋ยวจะอุบอุบไว้ก่อนฮะเดี๋ยวพอป้ายเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีนะครับผม
โอ้โห
ฮะ
ไอคนที่ถือถ้วยนี่ถ่ายมาเกือบทุกทีมนะครับเขาชื่อในบานาสองปอ
ครับผม โอกาสหน้าเทปหน้าเจอกันใหม่นะครับ วันนี้เบกกี้คองสี่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับ
โอ้วันนี้สนุกมากครับกว่าจะจบนี่
ที่กดติดตามช่องเบกกี้คองสี่นะครับให้มีความสุข ความเจริญครับสุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนขอทุกคนร่ำรวยครับ
สามสี่ทุ่มนะครับใครมาเตะที่นี่มีความสุขทุกคนครับใครแอบไปเตะที่อื่นก็ช่วยไม่ได้นะครับหันมามองผมครับ
โอกาสหน้าเทปหน้าเจอกันใหม่ครับ